ตำนานกิโมโนต้องสาปต้นเหตุคร่าชีวิตผู้คนนับแสน ย้อนกลับไปในสมัยราชวงศ์เมเรกิ ได้มีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นกับเด็กสาว3คนที่เสียชีวิตก่อนจะได้สวมชุดกิโมโนตัวหนึ่ง จนในที่สุดก็ไม่มีใครกล้าใส่กิโมโนตัวนี้ และมันถูกขนานนามในตอนนั้นว่าเป็นกิโมโนต้องสาป ในวันที่ 2 มีนาคมปี 1657 มีพระรูปหนึ่งได้รับมอบหมายให้เผากิโมโนตัวนี้ แต่ทันทีที่เปลวไฟลุกโชติช่วง ก็เกิดลมพัดรุนแรงจนทำให้สะเก็ดไฟจากกิโมโนปลิวไปทั่ว จนไปติดโบสถ์ของวัดฮงเมียวที่ทำจากไม้ และหลังจากนั้นไฟก็เผาทำลายวัดจนไม่เหลือและลุกลามต่อไปจนไม่สามารถหยุดยั้งได้ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในเมืองเอโดะซึ่งปัจจุบันก็คือโตเกียว บ้านเรือนของผู้คนส่วนใหญ่ในสมัยนั้นทำจากไม้และกระดาษ และถนนระหว่างบ้านเรือนก็ค่อนข้างแคบ เมื่อสะเก็ดไฟถูกลมพายุพัดปลิวไปอีก ทำให้เปลวไฟได้พัดโหมกระหน่ำไปทั่วทั้งเมืองเอโดะ ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้ถูกเรียกว่า มหาอัคคีภัยแห่งเมเรกิ ถึงแม้ในตอนนั้นเอโดะเองจะมีหน่วยดับเพลิงที่เพิ่งก่อตั้งมา 21 ปีก่อนหน้านี้นะครับ แต่นั่นก็ไม่เพียงพอต่อเปลวไฟขนาดใหญ่ที่ลุกลามไปทั่วทั้งเมือง จนถึงเย็นวันที่ 2 ลมได้เปลี่ยนทิศและพัดเอาเชื้อไฟจากทางใต้ลามกลับเข้ามายังใจกลางเมือง ซึ่งเป็นที่ตั้งของปราสาทโชกุน ที่ปัจจุบันเรียกว่าพระราชวังอิมพีเรียลโตเกียว ผลลัพธ์ก็คือปราสาทบางส่วนถูกไฟไหม้จนพังทลาย ส่วนบ้านเรือนของผู้คนและผู้รับใช้โชกุนที่อยู่รอบนอกก็เสียหายจนหมด มหาอัคคีภัยครั้งนี้ได้ลุกลามเผาทำลายเมืองเอโดะเป็นเวลา 3 วันเต็ม บ้านเมืองถูกไฟเผาทำลายไปถึง 60-70% และมีผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์ครั้งนี้มากกว่า 100,000 คน และนั่นทำให้เหตุการณ์ครั้งนี้กลายเป็นโศกนาฏกรรมไฟไหม้ที่ร้ายแรงที่สุดในญี่ปุ่น และถือเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ไฟไหม้ที่รุนแรงที่สุดในโลก ไม่แพ้ไฟไหม้ในกรุงลอนดอนเมื่อปี 1666 และไฟไหม้ในกรุงโรมในศตวรรษที่ 1 จริงๆแล้วนี่อาจจะเป็นเพียงแค่เหตุบังเอิญก็ได้นะครับ แต่บางคนก็เชื่อว่ามันเป็นอาถรรพ์ของกิโมโนต้องสาปตัวนี้ กิโมโนที่เด็กสาวทั้ง3คนเสียชีวิตก่อนที่จะได้สวมมัน ก็ถือว่าน่าคิดนะครับว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องอาถรรพ์หรือแค่เรื่องบังเอิญกันแน่ เอาละครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเรื่องราวแปลกๆจากทั่วทุกมุมโลกแบบนี้ เพชรมายาฝากช่วยกันคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ